ข้าล้านล้านชีวิต
เจ้าควรขอบคุณข้า
ตอนนี้มณีอยู่ไหน
สิ้นแล้ว ย่อยสลายเป็นอนู
แกเพิ่งใช้มันสองวันก่อน
ข้าก็ใช้มณีเพื่อทำลายมณีไงล่ะทำข้าเองปางตายงานลุล่วงแล้วและจะคงอยู่ชั่วกาล ข้าคือ ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
พ่อไปทำอะไรเขา
ไม่ได้ทำยัง พวกมันไม่ได้จะมายับยั้งข้าในห้วงเวลาของเรา แต่พยายามลบล้างสิ่งที่ข้าทำในห้วงเวลาของมัน
มณีที่ว่า
ข้ารวมได้ครบ ข้าชนะ และได้ปรับสมดุลจักรวาลให้เข้าที่
คืออนาคตท่าน
คือลิขิตของข้า
บิดาข้าอาจร้าย แต่ว่าเขาไม่เคยพูดโกหก
ขอบใจลูกพ่อ พ่อคงโหดร้ายกับเจ้ามากไป และนั่นคือบรรลุลิขิตของข้า
ท่านครับ ธิดาของท่าน
ไม่
เป็นผู้ทรยศ
นั่นไม่ใช่ข้า ไม่ใช่ข้าไม่มีวัน ไม่มีวันทรยศไม่มี ไม่มี
พ่อรู้ และเจ้าก็จะได้โอกาสพิสูจน์